โอ้ไปเฮ็ดร่องแบบเนี้ยทั้งเสีย ครับพี่น้องครับ ผมก็ของจะเห็นนี่แหละครับพี่น้องครับเพิ่นเอา เหล็กมาเฮ็ดเป็นร่องแล้วก็ ไล่ไปแบบนี้ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผมพอกันได้แล้วครับก้อนคำ อิสานบ้านแมดครับ หักก้อนคำนิดๆขอให้โดนๆเด้อครับพี่น้องครับ เมื่อนี้ผมสิมาเบิ่งพญาโฮมเพิ่น ใช้รถสกายแล็บมาปาดนาดินครับพี่น้องครับเพิ่นสิหว่านข้าวนาปีครับพี่น้องครับ แต่ว่าเพิ่นปาดแล้วล่ะครับพี่น้องครับเพิ่นกำลังเฮ็ดร่องอยู่ครับให้น้ำไหลครับพี่น้องครับ เพราะว่าเพิ่นสิสูบง่ายครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับผมก็บ่ไปไสหรอกครับพี่น้องครับผมก็หากินอยู่น้ำเพิ่นนี่แหละครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็มาอยู่ กินกับพญาโฮมครับพี่น้องครับ กินข้าวกินปลากินน้ำน้ำพญาโฮมครับมื้อนี้ครับ คลิปที่แล้วก็ ไปอาศัยกินข้าวน้ำหน้าทรงครับพี่น้องครับ อย่าลืมเด้อครับพี่น้องครับ หักก้อนคำหน่อยๆขอให้โดนๆครับพี่น้องครับ
ว่านแมลงครับ
ฮะ
ว่านแมลงบ่
ว่านแล้วเด้ ว่านแล้วเด้นี่ สูบน้ำออกอยู่ว่านแล้ว ว่านแล้วเรียบร้อย ร่องสวยงามครับพี่น้องครับ น้ำมันก็ไหลลงดีแล้วครับเฮ็ดแบบนี้ครับพี่น้องครับ รับรองว่าสูบง่ายครับพี่น้องครับ สูบน้ำออกคราวเดียวครับก็เหมือนแล้วครับพี่น้องครับ แป๊บเดียวสูบน้ำก็หมดครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับเพิ่นก็ เฮ็ดร่องเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับต่อไปเพิ่นก็สิหว่านข้าวครับพี่น้องครับ ครับหลังจากเพิ่นปรับหน้าดิน เฮ็ดร่องแล้วเพิ่นก็สิมาหว่านข้าวครับพี่น้องครับ เพราะว่า พญาโฮมเพิ่นหว่านข้าวนาปี63ครับพี่น้องครับ
เดี๋ยวน้ำเขียวบอกว่าน้ำเขียวใช้หลายได้ทาน ตายาน ใช้เลย ว่าของ ถ้าเพิ่มกันเหลือหลาย
<laughs>
แล้วภาพอ่ะ บ้านเขา
เรียบร้อย
นี่ดีว่า บ้านเขานะปี
หว่านข้าวนาปี63
บ้านเขานะปี
ปีที่แล้วมีน้ำก็นี่เห็นบ่ ปีที่แล้ว มีน้ำเฮ็ดจุพ้น ปีนี้มีอยู่งานเดียว <laughs> มีอยู่งานเดียว <laughs> เออ
ปากน้ำอะไร ที่บ้านแล้วก็ต้อง
ว่านแล้วครับ เดี๋ยวตอนนี้อันนี้สูบน้ำออกว่านแล้ว ครับก็เหลือตอนนี้ละ ขึ้นไปพ่น
เลื่อนเลยมาบ้านไหนเลย
ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจากไปก่อนเด้อครับพี่น้องครับ คลิปหน้าพอกันไหม สวัสดีครับผม